หมู่บ้านนี้ครับติดกับห้างนะครับทุกคน
ประเทศตะวันออกกลางอ่ะถ้าอยากรู้ว่าใครรวยอ่ะให้ดูว่าบ้านนั้นอ่ะมีต้นไม้เยอะหรือเปล่า ร้านทำผมที่ประเทศตะวันออกกลางนะเขาจะปิดไม่ให้มองเห็นข้างในเลย
อ่าสวัสดีครับแม่โบกับดาก้าครับโอเคนะครับนี่เป็นวันเด็กแห่งชาติ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศอ่า ยู เอ อี กรุงอาบูดาบีใช่ไหมครับคุณแม่
ใครยังเด็กอยู่คะยกมือขึ้น
นะ ดาก้ายังเป็นเด็กไหมปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เซฟสี่แล้วครับ
ดาก้าเนี่ยถึงจะเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยเราก็จะให้ดาก้าเลือกในสิ่งที่อยากจะทำวันนี้ทั้งวันเลยดาก้าอยากจะทำอะไรมั่งครับตอนนี้ตอนเช้าอยากทำอะไรมั่ง
ผมหิวอะครับ
เออหิว
แลกกันดีกว่า
โอเควันนี้เป็นวันเด็กปกติเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราจะไม่ให้ดาก้าเขากินแม็กเนาะแต่วันนี้เป็นวันเด็กเออลืมบอกไปเนี่ยเราเพิ่งย้ายเข้ามาบ้านใหม่นะครับ
ใช่ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านใหม่ของแม่โบกับพ่อหลุย
ใช่ แม่โบชอบเพราะมีทุกอย่างมีซูเปอร์มาร์เก็ต
อ่าฮะ
จะซื้ออะไรก็ไม่ต้องแวะไปที่ไหนเลยก็ก่อนเข้าบ้านก็แวะซื้อ
ไปดาก้าเขาอยากจะเริ่มวันเด็กด้วยการกินแมคโดนัลล์
อยากรู้ว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรอ่ะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้ไหมคะพ่อหลุยอยากเข้ามาดูร้านของเล่นนะคะจะได้เอาไปให้เด็กๆเล่นในงานวันเด็กเนาะ
ครับ
พี่ดาก้าไปทานข้าวไหมครับ
โอ้ how much is
ไป
เขาเปิดยัง
เปิดแล้วครับแมคโดนัลล์คนอาจจะยังไม่ค่อยมีอาจจะเป็นเมนูอาหารเช้าอยู่นะลูกแต่มี egg wrap กับ hash brown ประเทศนี้มาเสิร์ฟถึงที่นะคะ
มีกาแฟแม็กน้ำส้มของดาก้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณแม่ไม่ทานเหรอครับ
แม่ดื่มกาแฟค่ะ
โอเคเมื่อกี้พ่อหลุยไปซื้อของขวัญมาให้เด็กตอนนี้ที่สถานทูตเนี่ยมีงานวันเด็กด้วยแล้วก็พ่อหลุยก็เพิ่งไปซื้อรางวัลมาก็เดี๋ยวไปเล่นกันที่สถานทูตอ่ะแล้วก็ดาก้าทานแม็กเดี๋ยวไปสถานทูตกันนะครับ
ครับ
เมื่อกี้เราก็ไปงานวันเด็กกันนะครับพ่อหลุยก็ซื้อของขวัญไปให้เด็กห้าชิ้นแต่เมื่อกี้ไม่ทันถ่ายนะก็เล่นกันสนุกแล้วดาก้าเมื่อเช้าไปกินแม็กแล้วตอนเที่ยงเนี่ยก็มาอาหารโปรดร้านไหนครับ
ก็เอามากินซูชิครับ
ซูชิร้านอะไร
กินสุครับทุกคน
คินสื่อเจ้าคนไทยเป็นเจ้าของเนาะ
ครับ
เนาะโอเคป่ะดาก้า
แม่บอกว่าหิวยังไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะตั้งแต่เช้าทานแต่กาแฟ
โอเคทำไมดาก้าชอบร้านเนี่ย
ร้านนี้มีทุกอย่างมีทั้งร้อนและเย็นแต่ก็ชอบทานราเมงถ้าราเมงก็คือต้องมาร้านนี้แต่ว่าอีกร้านหนึ่งอะค่ะที่เราชอบไปเหมือนกันก็จะเป็นซูชิกับอาหารไทย
อืม
แล้วแต่ว่าแต่ละวันอยากอยากทานแบบไหน
อืม น่าดาก้าทานข้าวเสร็จแล้วแล้วไงต่อดาก้า
กลับบ้านครับกลับบ้านครับ
กลับบ้าน
ครับ
นี่วันเด็กจบแล้วครับ
จบแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวพาไปทัวร์หมู่บ้านใหม่ดีกว่าโอเค let's go
แม่โบกับดาก้าแล้วก็พ่อหลุยยังอยู่ที่อาบูดาบีนะแต่ว่าเราย้ายบ้านใหม่มานะคะ
อืม
เพราะว่ามันกว้างขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะคะดาก้าชอบไหมที่นี่
อืม
ผมชอบมากเลยครับที่นี่ดี
ที่สำคัญที่แม่โบชอบคือในเนี้ยมีทุกอย่าง มีร้านตัดผม มีที่ออกกำลังกาย มีสระว่ายน้ำ มีร้านขายปลาทอด
และที่สำคัญนะครับมีแม็ก
อ่ามีแม็ก
กับพิซซ่ากับซับเวย์
พิซซ่าคือมีทุกอย่างในนี้นะคะ คืออยากจะทำอะไรคือที่นี่แบบที่เดียวจบ
ครับ
ไม่ต้องไปที่อื่นนอกจากเราอยากไปเที่ยว ก็เลยค่อนข้างที่จะชอบที่นี่ ที่สำคัญอีกอย่างคือที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งอยู่ แล้วก็จะทักทายกันตลอดอบอุ่นดีค่ะ คนท้องถิ่นจริงๆเขาก็ชอบมาเดินเล่นที่นี่นะคะ อย่างที่บอกนะที่นี่มันมีทุกอย่างเนี่ยตรงนี้ก็มีที่เล่นสำหรับเด็ก ดูข้างบนมีร่มด้วย มีแบบเปลี่ยนสีด้วยนะ หน้าร้อนเขาก็จะมาเปลี่ยนให้สีร่มอ่ะมันดูแบบมีสีสันดูสวยงาม
อืม อืม อันนี้ก็ตึกบ้านเรานะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันเป็นร้านทำผม ร้านไดร์ผม แล้วก็มีห้องสมุด มีร้านขายหนังสือ
แต่ร้านทำผมที่ประเทศของคนตะวันออกกลางนะ เขาจะปิดไม่ให้มองเห็นข้างในเลยให้พ่อหลุยดู เพราะว่าจะให้ความส่วนตัวของลูกค้า ไม่อยากให้คนอื่นมองมาแล้วมองเห็นเนาะ
อืม
ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะเขาจะมีรถกอล์ฟ คือถ้าเขาเห็นเราเดินน่ะเดี๋ยวเขาจะเดินมาถามว่าจะให้ไปส่งที่ไหนไหม แต่จริงๆเราก็ไม่ได้อยากให้เขามารับตลอดเวลาเนาะอยากเดินบ้าง
อือฮึ
ใครอยากวาดรูปนะคะ ก็มีที่ให้วาดรูป แต่ที่วาดรูปที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่การวาดรูป แต่เหมือนกับว่ามาทำให้จิตใจผ่อนคลายผ่านศิลปะมากกว่านะคะ นี่เป็นร้านหนังสือของที่นี่นะคะ แต่ว่าหนังสือส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือภาษาอาหรับ แต่เขามีขายน้ำหอมด้วยอ่ะ น้ำหอมเขามีขายเกือบทุกที่เลยอ่ะ
อืม
ประเทศนี้บริการแบบให้ห้าดาว ถ้าเราไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตข้างๆนี้นะคะ เราก็จอดรถไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมีคนมาบริการเก็บ คือต่างกับตอนที่อยู่ที่ยุโรป เขาจะให้เราใส่เงินไว้ แล้วเราจะต้องเอารถไปคืนเพื่อได้เงินคืนเนาะ แต่ที่นี่คือ service แบบทำให้ทุกอย่าง ทุกอย่างเสิร์ฟถึงรถ ทุกอย่างเสิร์ฟถึงบ้าน
อืม แต่พ่อหลุยอะชอบบรรยากาศที่นี่มากๆเลยอ่ะ มันมีร่ม มันน่าเดิน มันเหมือนเดินอยู่ในเมืองนิดๆ แล้วก็เดี๋ยวแม่โบพาไปดูตรงบริเวณสระว่ายน้ำไหม
ได้ได้ฟิตเนสที่เนี่ยดีมาก
ไป อืม
แล้วก็เราไม่ได้เราไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าไปนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราก็ใช้ใช้บริการได้
อืม ใช่แต่ว่าตอนนี้มีคนอยู่ ก็เลยเข้าไปถ่ายไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังถ่ายให้ดูเนาะ มา ดาก้าพาไปดูสระว่ายน้ำ
ไปไปกันนี่ครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงสระว่ายน้ำแล้วนะครับทุกคน
แต่สระว่ายน้ำที่นี่เนี่ยจะค่อนข้างเงียบนะคะ ส่วนใหญ่คนจะชอบมาอาบแดดมากกว่าเนาะไม่ค่อยมากระโดดลงน้ำสักเท่าไหร่นะคะ ฝรั่งเขาชอบเอาหนังสือมานั่งอ่านหนังสือแล้วก็อาบแดด แต่จริงๆตอนนี้ที่นี่หน้าหนาวนะคะ ตอนเช้าเนี่ย สิบเจ็ดสิบแปด องศาเอง ตอนนี้น่าจะ ยี่สิบ กว่า แต่แดดแรงอยู่
และที่ผมชอบนะครับทุกคนคือหมู่บ้านนี้ครับติดกับห้างนะครับทุกคนใช่ครับ
นี่ไงห้างคือกำแพงสีขาวที่เห็นด้านหลังนะคะ
อืม
คือติดกันเลยอ่ะ เดินไปประมาณไม่กี่เมตรเองอ่ะ
อืม
คือใกล้กว่าเซเว่นปากซอยอีกอะค่ะ
อ่า พาไปดูดาก้าเขาชอบร้านอะไรครับ
แล้วมีทุกอย่าง
แต่หมู่บ้านนี่สวยเนาะ เดินเล่นสบาย แล้วอากาศเนี่ยตอนเนี้ยช่วงนี้อากาศเย็นด้วย แล้วก็ในเนี้ยคนก็ถ่ายวิดีโอเยอะ เพราะเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะสวย เนี่ยทางเดินไปบ้านเราก็เป็นอย่างนี้หมดเลยนะฮะ ทางเดินไปหมู่บ้าน มีต้นไม้ มีความร่มเย็น
ประเทศตะวันออกกลางอ่ะเขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าใครรวยอ่ะให้ดูว่าบ้านนั้นอ่ะมีต้นไม้เยอะหรือเปล่า
อืม
ซึ่งหมู่บ้านเนี้ยก็ปลูกต้นไม้แบบเยอะแยะมาก เลยนะคะ
อันนี้ก็คือห้างนะครับไหนทางเข้าห้าง
ทางนี้ครับไปไปกันเลยครับทางนี้ครับมา
อ่าไปไป เออติดกับหมู่บ้านเลยนะเข้าห้างได้มีร้านที่ดาก้าชอบ
โอเคครับชั้นสองก็จะมีทั้งแม็กทั้งพิซซ่าทั้ง Subway นะครับทุกคน
มีอะไรที่มันสุขภาพดีบ้างไหม
อ๋อ ก็ Subway ไงครับแซนด์วิชมีผักโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับนี่
อ๋อ
ข้างหลังผมก็จะเป็นร้านพิซซ่าแล้วก็ข้างหลังพ่อหลุยนะครับก็จะเป็นแม็กแม็กในภาษาอาหรับนะครับทุกคน
ใครอ่านออกบ้างคะว่าเขียนว่าอะไร
อืม อืมใช่แมคโดนัลล์
เดี๋ยววันหลังจะพาทัวร์ที่ห้องดาก้า
ได้ครับ
ดีไหมพาทัวร์ในบ้านบ้างเนอะว่าดาก้าเขามีอะไรอยู่ในห้องบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตชีวิตให้บ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดใครชอบดูคลิปแนวนี้นะ จะทำแบบแนวนี้เยอะขึ้นนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ